สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ครับมา modify พัดลมแอร์กัน ตัวนี้ครับ <coughs> พัดลมแอร์ เนื่องจากตอนจอดรถติดไฟแดงแล้วแอร์ไม่เย็นนะครับ วิ่งถึงเย็น นี่เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกมาแล้วครับ ถอดตัวนี้ออกแล้วนี่ครับตัวนี้อยู่ตรงนี้ถอดออกมาแล้วก็เหลือแต่น็อตข้างล่าง เหลือแต่น็อตด้านล่างครับ ตรงคอนโซลด้านล่างครับ รอบๆเดี๋ยวไล่ถอดออกมา ถอดเสร็จเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ครับ ซื้อมาจาก Lazada นะครับ 12 โวลต์ 80 วัตต์ครับ ตัวนี้ราคา 300 บาทครับ เปลี่ยนเอง ลุย ครับผม <coughs> ตัวนี้เป็น Toyota Vios นะครับ <coughs> ติดแผงพัดลมเพิ่มนะครับ ติดแผงพัดลมแอร์เพิ่ม เพราะว่าเวลาเราจอดติดไฟแดงนี่มัน <coughs> แอร์มันจะไม่เย็นนะครับ แอร์มันจะไม่เย็น แต่พอวิ่งรถก็เย็นปกติ วิธีแก้ก็คือเนี่ยครับ ซื้อตัวพัดลมตัวนี้ครับ พัดลมตัวนี้ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปพัดลมให้ดู <coughs> อยู่ในคลิปโชว์รูปพัดลมเลยครับ ครับ ติดพัดลมตัวนี้ พัดลมตัวนี้ผมสั่งซื้อจาก Lazada นะครับ 300 กว่าบาทนะครับ 300 กว่าบาท เป็นพัดลม 12 โวลต์ 80 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เอามาต่อเข้ากับขั้วกับสายไฟนะครับ ไฟ 12 โวลต์ แล้วก็กาว วิธีต่อก็คือให้พัดลมพัดจากด้านนอกเข้าไปหาแผงนะครับ เข้าไปหาแผงแอร์นะครับ ที่ต่อ ถ้าไม่รู้จะต่อ <coughs> ขั้วไหนก็ให้ทดลองดูครับ ทดลองดูว่า หลังจาก เสียบแล้ว พัดลมมันพัด จากด้านนอกเข้าไปหาแผงแอร์ไหม ถ้ามันพัดจากแผงแอร์เข้ามาหาด้านนอก ก็ให้กลับขั้วนะครับกลับขั้วไฟครับ พัดลมมันก็จะหมุนกลับทางนะครับ ส่วนตัวนี้ โตโยต้า Vios เราก็ต้องทำจุดยึดเพิ่มนะครับ ทำจุดยึดเพิ่มตัวนี้นะครับ หาเหล็กมาทำจุดยึดเพิ่มนะครับอันนี้ด้านล่างนะครับ จุดยึดด้านล่าง เหลือแต่เจาะครับ เจาะเข้ากับตัวแผงกันชนหน้านะครับ เจาะเข้ากับแผงกันชนหน้า ก็จะประกอบติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว จะให้ดู การทำงานนะครับ ปกติแล้ว แอร์ถ้าจอดรถเนี่ยจะไม่เย็นเลยนะครับ แต่ถ้า ติดตั้งเข้าไปแล้วจอดรถนี่ เย็นสบายครับ ตัวนี้ <coughs> ผม ติดตั้งมาหลายคันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Vios ครับ New Vios ปีเก่าๆครับ ตัวนี้ปี 2013 หรือเปล่าไม่รู้ หรือ 2010 หรือเปล่าไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจ นะครับ Toyota Vios เดี๋ยวเจาะตัวนี้ก่อนนะครับผมทำการเจาะ ก็เจาะเข้าไปเลยครับ เป็นนั้นใช้ได้ ทะลุแล้ว มาร์กรูไว้นะครับ มาร์กรูไว้ก็เจาะ เรียบร้อยครับทะลุเรียบร้อย แล้วก็จะใส่น็อตนะครับ เดี๋ยวใส่น็อตเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ตัวนี้ผม ถ่ายคนเดียวนะครับ ทำคนเดียวแล้วถ่าย อ้าว ทำน็อตหายนะครับ น็อตตัวเมียหาย งานเข้าแล้ว อ๋ออยู่นี่ เจอแล้วครับตัวนี้ นั่งทำอยู่สนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ ทำเองครับทำเองได้ง่ายๆครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งเข้าหาช่าง ครับ น็อตตัว คอนโซลหน้าตัวกันชนหน้าก็ถอดแค่ไม่กี่ตัวครับ ทุกท่านที่เป็น ผู้ชายเราน่าจะถอดได้หมดนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ต่อสายแล้วก็เดินให้ดูนะครับ เดินให้ดูคร่าวๆนะครับ สายตัวนี้ ต้องต่อสลับนะครับ ตัวนี้ต่อสลับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอต่อสายก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันคลิป ต่อเนื่องกันไปเลย ครับหลังจากติดตั้งจุดยึดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถ ให้ดูตัวแผงตัวนั้นผมต่อไว้กับ ไฟตัดหมอกผมนะครับ ต่อไว้กับ วงจรของไฟตัดหมอกตัวนี้ของผมต่อพ่วงไว้ ทีนี้เราก็สตาร์ทรถนะครับ ไม่สตาร์ทก็ได้เปิดก็ได้ครับ นี่ครับดูกดไฟตัดหมอกกดแล้วนะครับไฟตัดหมอกทำงานแล้ว นี่ครับมาดูการทำงานของพัดลมครับ นะครับเห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ นี่พัดลมพัดเข้ามาเลย ไม้ให้ดูนะครับไม้ให้ดู นะครับ พัดแรงมาก พัดแรงมากนะครับ แบบนี้ จอดติดไฟแดง เป็นชั่วโมงก็ไม่มีปัญหาครับ หรือว่าเรา จอดรถนอนจอดรถพักก็ไม่มีปัญหานะครับระบบแอร์จะไม่มีปัญหา แอร์จะทำงานปกติแอร์จะไม่อุ่นไม่เอาไอร้อนเข้าไปอบคนที่อยู่ในรถนะครับ ครับ มันจะช่วยลด ความเสี่ยงนะครับลดความเสี่ยงเวลานอนอยู่ในรถแล้วแอร์มีปัญหาแล้วก็ขาดอากาศหายใจนะครับ ตัวนี้จะช่วยลดความเสี่ยงความอันตรายไปได้เยอะเลยครับนี่ครับตัวนี้ Toyota Vios นะครับ ครับผมถอดคอนโซลหน้าออกมา ครับต่อเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะประกอบนะครับ จะประกอบเสร็จ ประกอบก็เสร็จเรียบร้อยตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ ครับ เดี๋ยวผมต่อพ่วงไว้กับ นี่ครับตัวนี้ ผมต่อพ่วงไว้กับ สวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับแค่เปิดมันก็ทำงานครับ ตอนเราวิ่งเราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้หรือว่าตอนเราจอดเราค่อยเปิดก็ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ EP นี้ให้ เทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆ จะได้เอาไปทำกันนะครับ ติดตั้งได้ทุกรถนะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ ราคา200กว่าบาทถึง320บาทครับประมาณนี้ไม่แพงนะครับไม่แพง พัดลมแรงด้วย ติดตั้งไว้เถอะครับดีครับบางคน เขาติดตั้ง2ตัวคู่เลยก็มีนะครับ ครับแต่สำหรับคันนี้ติดตั้งตัวเดียวก็พอ หลังจากเรา ใส่พัดลมเป่าคอยแอร์ไปแล้วนะครับ เราจะสตาร์ทเครื่องลองดู เปิดสวิตช์ไฟตัดหมอกครับที่ต่อเอาไว้พอต่อพ่วงเอาไว้กับไฟตัดหมอก เปิดแอร์ เกียร์3ความเย็นแอร์ขนาดนี้นะครับตอนนี้อากาศร้อนๆเลย รถเพิ่งได้สตาร์ทเครื่องร้อน มาดูข้างนอกครับ ลมแรงมากครับ ลมแรง มากแรงกว่าเดิมเยอะเลย ครับดูตรงนี้ครับ ครับลมดูดครับ ดูนะครับ ครับลมดูด ครับ ดูดใบไม้ เข้าไปนะครับ ลมดูดแรงครับ ตัวนี้ครับเห็นน็อตไหมครับ น็อตตัวนี้ที่เราติดตั้งไว้เราติดตั้งพัดลม นี่ครับชุด โครงสร้างรถที่อยู่ข้างในครับที่เราติดตั้งพัดลมดูดแรง มาดูดีกว่าแต่ก่อนจอด แอร์ร้อนมาก ตอนนี้รถจอดมันจะเย็นไหม โอเคนะครับเย็น แอร์เย็นครับ ปิดแล้ว โอเคเลย ครับ ลมแอร์ ผ่านนะครับโอเคโอเค ถ้าเย็นแบบนี้ก็โอเคเลย ครับ ไม่ได้มีเครื่องวัดอุณหภูมิมาให้วัดให้ดูนะครับ ต้อง ขอโทษด้วยเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเอาเครื่องวัดอุณหภูมิมาวัดให้ดูนะครับ โอเคสวัสดีครับ